628
งามเลย
เป็นไงอาจารย์เพชรออกวะออกวะอาจารย์เพชร
ถูกไหมถูกไหมอ่ะถูกยกมือหน่อย
เออ ขนาดว่าสิเลยว่าได้กินขนมได้เจ้า
ยังไงเดี๋ยวส่ง
ซื้อตัวละ10 บาทเด้อพี่น้อง อย่าไปซื้อหลาย สิบ่ออก
มันมีหมดซื้อว่าละ82 28มันเต็ม
สิ เต็มอีกสิ
อ๋อเออ28
นี่
เออได้ใส่28มันเลย
ตี โอ้
ของแม่หลวง28
นี่ก็บอกซื้อรถมาซื้อ
ซื้อ27เออมันอัน28ซื้อ27 29
บอก62ไม่แม่นี่แหละแยกไปซื้อถึง530กว่าที่ไหนเนี่ย
เนี่ย
เรียกออกลาง62
โอเค
อันนั้นออก530แยกไปซื้อถึงเครื่องสูง
โอ้มันออกงวดก้อนน่ะมันออกงวดว่าหัน
บัววันที่16พี่กายนี่
เออแต่ว่าปีนี้มันได้ออกก้อนเลยดิ
พี่กายบอก503เลย คุณยาย
โอ้เจ้าพี่จำได้
530จำเลยก็ค่ะเรียงเอง
มาเป็นยัง
ชื่ออะไรพี่ยัง
ตื่นเหรอดินั่นพูดนั่นปลาเขาเมีย
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเราย่างไปส่ง
เดินยางไปเด้อ
ย่างไปส่ง
พี่หลากินน้ำบ่เอาลูกอ่ะกินน้ำไหม
น้ำหน่อยน้ำหน่อย
น้ำหน่อยน้ำหน่อยลูกน้ำหน่อยกินแบบนี้เลยลูก โอ้ยไม่วันตอบ
อันนี้มันเป็นเวินขึ้น
โอ้ยโอ้ยเย็นจังเลยโอ้ยเย็นจังเลยกินเลยลูกกินกินอึ๊บอึ๊บเออฮะไปลงโคกลงป้าของจักกินเป็นนี่จังเสียเนี่ยเนี่ยเออเออเออเนี่ยนั่นนั่นเออนั่นนั่นนั่น
เอายังแล้วนี่เหรอวันนี้แอลทำอะไร
เดี๋ยวไปส่ง
แอลทำอะไร
เดี๋ยวกัน
แอลทำอะไร
พอดีเราจะเอานั่นมาให้
แอลทำอะไรเออ เอาไปต้มกิน
28อัน อันนี้ดีก็จะว่า
อันก็เนาะอาจารย์เด็ก
โอ้ยอาจารย์อันต้นไหม
ได้ไหม
อาจารย์เพชร
จ้าก่อนสวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะก่อนว่า
จ้า
น่ารัก
เออนอค่ะ
แต่พอผู้ใดว่าปลาแข็งแรงผู้ใด
บอ
ผู้นั้นปลาแข็งแรง
ผู้เดิน ผู้เดินแคมแมม เพิ่นว่าแม่แม่เพิ่นว่าจังซี่ล่ะ
ตาแล้ว
แม่ผู้หนึ่งคือยายสวยเพิ่นโทรมาหาแม่ตอนที่แรกผู้หนึ่งคือแอนอรดีละแม่เพิ่นว่า นี่
เอาแล้วลูกคนไม่กินเราก็ไปหยอกยายสวยดีเล่นตอนทึ่งโซฟา
เออ
เฮ้ยไปจูบย่ายว่าสั่นสิ
เฮ็ดให้เฮ็ดให้คนตายลูก
ไปเขียนไป
ไปหนูกลับก่อนนะ ไปหาพี่เพชรพี่เพชรตื่นแล้ว พี่พลอยตื่นแล้ว
เดินเข้าทานหน่อยบ๊ายบาย
โอเคโอเคโอเค
น้าแอลน้าแอล
นะแอลนะแอลบ๊ายบายเออ โอ้ยต้องสองต้องบายบายสองคน
เพิ่นมายกมือบายบายกับบอเศร้าเลย
มึงไงพี่น้องมึงจ๋าหอนเนี่ยนะจ๋า
ไป
เอาไปลากไป
แม่นางนี่
โอ้
ลากไปเลย
เจ้ากลับบ้านด้วยแต่
เอากลับบ้านเหรอบ้านแล้ว
ไป ไปเอารักของพร้อมพี่น้องโอ้เป็นไหนมาเล่นแล้วของเมียพร้อมเป็นไหนของอ้ายญี่ปุ่นอันนึงแล้วชิ้นนึงเหรอ
บ้าน บ้านนะจ๊ะ
นี่มึง ไปนะมาให้นายเอามากลับมา ไปเดินไป
โอเคไป
ไปกลับหาพี่พลอยพี่พลอย พี่พลอยตื่นแล้วไหม
สกูตเตอร์อันนี้มันอันใหญ่มันยังเล่นไม่ได้เอาอันนั้นอันเล็กมันสำหรับ baby
พี่พลอยตื่นแล้ว
นั่นนะ baby นี่
ไปแล้วค่ะ
พี่พลอยตื่นแล้วมาเลย
อันนี้เดี๋ยวให้พี่นิรินขับไปให้นะ เดี๋ยวให้พี่นิรินขับไปให้นะเราอ่ะเพชรเอาคันนั้นไปก่อนไป
อันนี้ อันนี้อันนู้น
ขับไปเลย
จ้าก่อนจ้าป้าเหมียวก่อนสวัสดีจ้าป้าเหมียวก่อน
อ่ะเอา baby ไปอาบน้ำนะคะ
เอาแบบนะ
เอา baby อาบน้ำไปใส่เสื้อผ้า
อาบน้ำ
มา
นะคะ
แม่พูดแนวใด
เดี๋ยวจะล้างให้
ได้ตั้งหมักลาย
ฉีดน้ำมัน
ได้ตั้งหมักลาย
ไปเลยค่ะ
ฮักน้องเด้เนี่ย เบิ่งโทรทัศน์ขันมีรูปเด็กน้อยหัวน้ำเขา
นี่บอกผู้นี้บอกให้รอให้เยกัน
แมนผู้นี้ผู้ล่อ
รอแล้วกัน
ผู้นี้แง่แง่แง่
รอ เอาขาดก่อน
ฝนจุ๊บไปสั่น
เอาฟองใส่นะเอาบอกยายเบียร์สไลด์ใส่ให้หนูนะคะเอาไป
ฝนลิ้นนะฝนลิ้น ฝนลิ้น
สไลด์ใส่นี่มันก็ออกฟอง
ได้ตุ๊กตาจุ๊บจุ๊บไปสั่น
เอาน้ำแชมพูอะไรไปค่ะแม่
ไป
ใส่ใส่
ใส่ในหันแล้วมันจะออกฟอง
แบบนี้
อ๋อ
ไป
แชมพูคนนั้น
โอ้เนี่ย
เข็นบ้านไปทางไหนบ้านไปทางไหน
จ้า
ไม่เอาแล้ว
เอา
ไม่เอา
บ้าแล้ว ได้ตุ๊กตาไปแล้วเอาอย่างนี้จะไปเอาแบบนี้
ไม่เอาแล้วไป ไป ยังไงวะเนาะมัน
เด็กหน่อยติดดีดีเลย เด็กหน่อย
เจ็ดว่าไงใช่ไหม
มันต้องเป็นน้ำยามัน
บัวน้ำยานี่แหละอาจับนะฮะ
นี่ยัง
มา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 พี่มาพี่มาพี่แม่เป่าเร็วเร็ว
เป็นฟองอยู่ติจ้ะ
ไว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 
เทลงหลุดเดี๋ยวล้างขวดต้อง
ไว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 
เอา
กัดกัดกัดเขาย่านกัด
ได้ไหมนี่เป็นฟองไหมนี่ว้ายมาแล้วฟองอยู่ใส่
นั่นแหละแห้งกันละ
ฟองไม่ไปเอ้า เพชรเพชร น้องเพชร มาแล้วฟองมาแล้ว เอา ไป
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เจ้าเอาหนาไปบัน ปืนเด้อได้
เอาไป เอาไป เอามาเราไปส
บันแรงๆเห็น่ดอกเออหนาเดี๋ยวแบบ
ง คุณพลอยตื่นแล้วป่านนี้นี่ เบบีเอาเบบีไปอาบน้ำไป เอาเบบีไปอาบน้ำไปเอาเขียนไป
ไป เอ๊
เอาเขียนไป
ได้ของเล่นไหมเหรอพี่น้องเอ้ยบ้านนี้
บันแรงๆค่ะ
ออกมายังสีผิวเขายังค่อยขาวดอก
เขาว่าต้องเป็น
อยู่ในเฮียนนั่นบ่เห็นหยังเลย ปะ
เอา
นี่ถ้าตอนนี้